สวัสดีครับนิกเกิ้ลพาทัวร์
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำท่วมทางรถไฟมาให้รับชมกันค่ะ และในตอนน้ำท่วมเนี่ยใครๆก็จะนึกถึงรถจักร Krupp กันนะคะ รถจักรดีเซลที่เคยใช้ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ประเภทด้วยกันนะคะ หนึ่ง ดีเซล mechanical สอง ดีเซลไฮดรอลิก และ สาม ดีเซล electric และรถจักร Krupp เนี่ยก็เป็นรถจักรดีเซลไฮดรอลิกนะคะ เรามาดูสเปคกันบ้างนะคะ รถจักร Krupp เนี่ยเป็นรถจักรดีเซลไฮดรอลิกมีจำนวน สามสิบ คันค่ะ ตั้งแต่หมายเลข สามหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง สามหนึ่งสามศูนย์ นำเข้ามาใช้ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ผลิตโดยบริษัท Krupp Krauss Maffei ประเทศเยอรมนี แต่เดิมเนี่ยก็ใช้เครื่องยนต์ Mercedes-Benz ปัจจุบันก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู แล้วนะคะ ให้กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบต่อนาที น้ำหนักรถเปล่าเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบจุดห้า ตัน ส่วนน้ำหนักรถการใช้งานเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้า ตัน และน้ำหนักกดเพลาอยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ดห้า ตันค่ะ ใช้กับรางขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ส่วนการจัดวางล้อนะก็จะเป็นแบบโบโบค่ะ พิกัดตัวรถเนี่ยจะกว้าง สองพันแปดร้อย มิลลิเมตร ยาว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย มิลลิเมตร และสูง สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร ใช้ระบบห้ามล้อได้สองแบบคือ แบบลมอัดและแบบลมดูด และทำความเร็วได้สูงสุด เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เท่าที่ทราบมานะคะ ตามคำสั่งของฝ่ายช่างกลเนี่ยให้วิ่งตัวเปล่าได้ถึง เก้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อืม ซึ่งมันดูขัดแย้งกันค่ะ ถ้าท่านใดพอมีข้อมูลตรงนี้อยู่ รบกวนคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เรามาดูรถจักร Krupp กันแบบใกล้ๆเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่แขวงรถจักรธนบุรีค่ะ ดูด้านหน้านะคะ ก็จะทาด้วยสีเหลืองสดใสสวยงามเลย ส่วนตะแกรงด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีแดง ด้านข้างตัวรถเนี่ยก็จะทาด้วยสีแดง มีหมายเลข สามหนึ่งหนึ่งแปด ทาด้วยสีเหลืองตัดกับสีแดงชัดเจนมากเลยค่ะ ข้างตัวรถเนี่ยก็จะมี nameplate ของบริษัทผู้ผลิตนะคะ เขียนว่า Krupp Lokomotiv Export Union Kraus Maffei เอฟ เอ็น อาร์ ห้าศูนย์ศูนย์เจ็ด ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ติดกันเลยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์เขียนให้ทราบว่าใช้ระบบห้ามล้อลมอัดและลมดูดได้ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นตราการรถไฟแห่งประเทศไทย ด้านหน้าของอีกฝั่งเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ขอพ่วงเนี่ยก็จะเป็นแบบอัตโนมัติ มีท่อลมแบบสุญญากาศและลมอัดค่ะ แคร่หนึ่งเนี่ยก็จะมีสองเพลาสี่ล้อ จำนวนสองแคร่ก็จะเป็นสี่เพลาแปดล้อนะคะ มี nameplate เฮนเชลติดอยู่ที่แคร่ด้วยค่ะ เพลาล้อเนี่ยก็จะถูกขับเคลื่อนด้วยระบบไฮดรอลิกนะคะ ซึ่งมีข้อดีคือลุยน้ำที่ท่วมสันรางเนี่ยได้มากกว่ารถจักรรุ่นอื่นๆค่ะ รถจักรดีเซลไฮดรอลิกเนี่ยคือรถจักรที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องต้นกำลัง และมีเครื่องอุปกรณ์สำหรับส่งหรือถ่ายกำลังจากเครื่องยนต์ไปหมุนล้อ เพื่อขับเคลื่อนตัวเองและลากจูงรถพ่วงหรือทำขบวนค่ะ หลักการทำงานเนี่ยก็ตามรูปเลยนะคะ ในฤดูฝนหน้าน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมทางรถไฟเนี่ยเราก็จะนึกถึงรถจักรช่วยน้ำท่วมนั่นก็คือรถจักรเฮนเชลและรถจักร Krupp ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้เป็นรถจักรดีเซลไฮดรอลิกสามารถลุยน้ำท่วมสันรางได้ดีค่ะ และก็มีคำถามว่ารถจักรทั้งสองรุ่นนี้จะลุยน้ำท่วมได้ขนาดไหน เราก็มีคำตอบมาให้นะคะ ในกรณีน้ำท่วมเหนือระดับสันราง แต่สภาพทางและพื้นทางมีความแข็งแรง พอที่จะให้ขบวนรถแล่นผ่านได้ โดยความเห็นชอบของฝ่ายการช่างโยธา จึงอนุญาตให้นำรถจักร รถดีเซลราง และล้อเลื่อนต่างๆของการรถไฟ ผ่านทางที่มีน้ำท่วมเหนือระดับสันรางได้ โดยมีข้อกำหนดดังนี้ รถจักรเฮนเชลเมื่อเดินตัวเปล่าสามารถผ่านทางน้ำท่วมเหนือระดับสันรางไม่เกิน สิบห้า เซนติเมตร ส่วนรถจักร Krupp เมื่อเดินตัวเปล่าสามารถผ่านทางน้ำท่วมเหนือระดับสันรางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ และใช้ความเร็วในการผ่านน้ำได้ไม่เกิน ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ และทั้งนี้ทั้งนั้นรถที่จะผ่านจุดน้ำท่วมได้เนี่ยจะต้องให้ฝ่ายโยธารับรองก่อนนะคะ เพราะว่าทางรถไฟเนี่ยอาจจะชำรุดเสียหายจากกระแสน้ำที่ไหลแรงได้นะคะ จึงต้องมีการรับรองและตรวจสอบจากฝ่ายโยธาก่อนที่รถจะผ่านไปได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อน้ำท่วมทางรถไฟเขาก็จะนิยมใช้รถจักร Krupp มาช่วยทำขบวนผ่านจุดน้ำท่วมเพราะว่าสามารถลุยน้ำได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ
ยี่สิบห้าเซนติเมตรจากสันรางก็จะประมาณนี้เลยนะครับ
นี่นะคะ ถ้าเราวัดจากล้อเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ยี่สิบห้า ค่ะ
ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย